สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม map Fish It นะ เรียกได้ว่าคนเล่นโคตรเยอะนะครับ 900,000 คือเกือบล้านนะครับ อัปเดตผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเกมนี้มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมก็คือเป็นสิ่งที่พี่อยากรู้ว่าทำไมคนเล่นมันเยอะขนาดนั้นวะ ก็เลยอยากจะมาลองนะครับเผื่อพี่จะติดเกมนี้นะทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มทำตาม quest กันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ใครที่อยากให้พี่ทำคลิปเกมนี้อีกก็อย่าลืมฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาทำได้รัวๆอ้าวมาเริ่มเลยคืออะไรอันนี้ให้เราตกปลาตรงนี้เหรอ แต่ auto ได้ก็ auto ไปเลยดิเอาไม่ได้นะครับต้องเวล3โอเค ข้อดีของเกมนี้เลยนะที่ผมเคยเล่นน่ะคือมันสามารถ auto ได้นะครับแล้วก็คือเรา macro แบบ AFK ได้เลยอ่ะคือมันง่ายกว่าเกม Fish มากๆนะทุกคน อันนี้คือผมได้ปลา1ใน2เหรออ๋อคือมันผสมกับ RNG ด้วยนะครับคือโอกาสได้ปลานั้นๆแบบ1ในล้าน1ใน10ล้านอะไรประมาณเนี้ยทุกคนโอ้โหน่าสนใจมากนะครับสุ่มต่อโอ้ยเตลิดไปไกลคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ตัวอะไรรอบนี้อุ้ย1ใน50ตัวอะไรวะเนี่ย holographic holo นะเมื่อกี้ได้ holo นะครับ ทำตาม quest ไปก่อนเฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โคตรเวอร์อันนี้ล่มนะครับเบ็ดล่มปะ กับคาตานะทุกคนแล้วก็ใครที่กำลังมองหา gift game pass map Fish It นะครับพี่ขอให้นำร้าน Nemo Shop เลยนะบริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับใครสนใจพี่แปะลิงก์ร้านไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเติมอันนี้แล้วกันนะคือเอาตรงๆไหมทุกคนสปอนเซอร์ให้ผมมาลองเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็จะให้ผมเลือกหนึ่งอย่างก็เราน่าจะเอาอันนี้แหละเดี๋ยว game pass ค่อยดูไหมเดี๋ยวค่อยมาทีเดียวทำตาม quest ไปก่อนเดี๋ยวค่อยทีเดียวแล้วกันผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าผมได้นั้นอ่ะมันจะเวอร์แค่ไหนวะทุกคนเท่ไม่พออาจจะเก่งด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่คือ sell all นะครับไป300กว่าบาทตอนนี้ผมมีเงิน600แล้วนะเนี่ยน่าจะมีหลายเกาะมากเลยนะทุกคนแล้วก็ไปตามเกาะนู้นเกาะนี้ได้เลยนะแต่ผมขอทำตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเหมือนว่า quest นี้นะฮะจะให้เราตกปลาทั้งหมด5รอบอ่ะโอเคจัดไปโอ้ได้1ใน50นะครับ ได้ปลา yellow เมื่อกี้ yellow damselfish <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านไว้ก่อน อ่ะรุ่นนี้จะได้อะไรอุ้ยได้ปลานีโม่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับสนใจ game pass Nemo Shop ที่เดียวเท่านั้นอันนี้คือ quest เราเสร็จแล้วนะครับคือผมค่อยๆทำตาม quest ไปแล้วกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลเวล3แล้วนะภารกิจคือให้เราตกปลา10รอบกับตกให้ได้ปลา uncommon นะครับ3ตัวตอนนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะกด auto แล้วนะนี่ คือข้อดีครับเกมนี้มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนคนเลยเล่นเยอะผมว่าส่วนหนึ่งนะโอเคได้เวลาเติม game pass แล้วนะครับผมจะเอาอันนี้นะคาตานะ1อันนะครับแล้วก็ booster อาจจะยังก่อน VIP จัดเลยแล้วกันนะครับส่วนอันนี้คือ mutation ใช่ไหมโอกาสที่ปลาเราจะเป็น mutation นู้นนี่นั่นน่าจะใช่นะพี่ก็ไม่ชัวร์นะครับก็ ultra luck ultra luck อะไรพวกนี้จัดหมดเลยแล้วกันเนาะมินิถ้าจัดอันนี้คือเราก็ไม่ต้อง ผมว่าถ้าจะเอาอันเนี้ยเราไปเอาอันนี้ดีกว่านี่ hypo Hypo อะไรวะ hyper นะครับ boat pack อันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่า ก็น่าจะหมดเยอะไม่เป็นไรครับเพื่อคนดู เราไปเติมร้าน Nemo Shop กันเลยดีกว่าครับ น่าจะ give ให้ผมครบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมหยุด auto ยังไงวะเนี่ย หยุด auto หยุด auto เร็ว โอเคครับ หยุดแล้วเรียบร้อย เราตกไปทั้งหมด 51 ตัว อ๋อ ปลามีตันด้วยนะ 4,500 ตัวนะครับ และนี่คือเบ็ดใหม่ครับทุกคน โอ้โห เบ็ดผมได้ lucky มา 40%ใส่เลยนะครับ อันนี้น่าจะได้จากแพ็ค hyper นะ แล้วผมก็ได้ hyper rod มาด้วยนะ lucky 130 เลยเหรอ speed 13%แต่แค่นี้มันยังเท่ไม่พอครับทุกคน ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตทำไมวะ เอาหาไม่เจอ ไม่ใช่ item แล้วก็ rod นะครับผม แล้วเราก็ใส่ skin คาตานะ rod ไปได้เลยนะทุกคน นี่ โอ้โห ฟันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ โอ้โห เท่จัดอะเท่บ้าทุกคน เท่มากบทนี้นะครับ rate 5เอ้ยแล้วผมมีอะไรด้วยเนี่ยข้างบนหัวเนี่ย และที่สำคัญนะครับ ผมเติม game pass ไอ้นี่ไปด้วยทุกคน เห็นไหมมีบอกหมดเลยนะ คือผมเติม game pass double XP small luck more mutate แล้วก็พวก sell anywhere นะครับ คือเยอะมาก sell anywhere กดตรงไหนวะเนี่ย ขายได้เลยนะ sell all mythic คืออะไร อ๋อ นี่คือ sell เขาเรียกว่าขาย mythic ผมไม่เอาดิ ไม่ขายดิ เอา sell all ไปเลยได้เงินมา5,000เกลี้ยงปะเอาหายมันไม่หายเอาหายแล้วนะครับ แพ็ค starter pack จะหายไปแล้วมาครับ เดี๋ยวผมลองตกสักรอบหนึ่งนะอันนี้คือได้ mythic เหรอ อันนี้คือ golden เหรอ ไม่รู้นะคืออะไร เอาตกเลย โห อลังการจัดทุกคน อ่ะ มาแล้วนะครับอุ้ยตกโคตรไว เออ ผมก็ไม่รู้ว่าคือยังไงนะ1,000 กิโลขึ้นหรอหรือยังไง อันนี้คือเรืออะไรอะลองกดคุยหน่อยดิ view shop 650,000 680,000 8 ล้าน โอ้โห Singularity นะครับ เบ็ดโคตรแพง แต่ตอนนี้เบ็ดผมอะคิดว่าก็ตึงแล้วนะ แต่ยังไม่มาก แต่ว่าเบ็ดเนี่ยถือว่าตึงมากแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายของเราดีกว่านะครับ เป้าหมายของผมนอกจากปลาแล้วเนี่ยก็ต้องมีเบ็ดกับที่ตกเบ็ดด้วยนะครับทำเบ็ดทำที่ตกเบ็ดให้มันดีๆด้วยนะครับ นี่มาดูร้านค้าหน่อยดิ มีอันไหนตึงกว่าหรือเปล่านะครับ ที่เรามีอยู่ โอ้มีนะ เอาจริงๆก็น่าจะ อันนี้แล้วเนี่ยสแตมปัสเนี่ย <laughs> จากเลนสแตมพังนะครับ ขึ้นไปน่าจะดีกว่าแล้วแหละ ใช่ใช่ใช่นี่น่าจะดีกว่า โอ้โหแอสเทลครับ ว้าว โคตรตึง อันนี้เป็น game pass นะครับ399 Robux ไว้ก่อนไว้ก่อน นี่ครับคุยเลยเรียบร้อย อ่ะ เราจะได้กับลาวา rod มานะครับผม แค่เนี้ย ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ นี่นะครับ คือถ้าใช้เบ็ดปกติตกไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวขอลองนะ ก็ได้นี่ ถ้าได้ผมว่าเราก็ไม่จำเป็นเนาะที่จะต้องใช้เบ็ดของมันเองใช่ไหมทุกคน ตรงนี้แหละ ตรงลาวาเลยนะตรงนี้น่าจะมุมดี ไป auto ยาวๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ปลาระดับ rare นะทุกคน คือยาวๆเลยอะปั๊บตัวที่2นะครับ ระดับอะไรไม่รู้ไม่บอกนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ก็จำไม่ได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะฮะ stop ก่อน stop ก่อน เดี๋ยวดูนะฮะ คือ AFK ไปค่อนข้างนานอยู่นะ แต่ว่าภารกิจอันนี้คือยังไม่สำเร็จนะครับ ก็คือภารกิจของให้เราหาปลา Legendary นะครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมได้อะไรบ้าง item ตึ้ง อะไรเนี่ยอ๋อปลาลาวานะ อันนี้ปลาระดับ uncommon นะครับแล้วก็ปลาระดับ rare เยอะมากเดี๋ยวลองดูนะขายทั้งหมดผมจะได้เท่าไหร่ไปโอ้30,000มันบอกเลยโอเคครับมี40,000เราจะเก็บเงินถึง200,000ได้ปะเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปตกที่อื่นดีกว่าผมอยากลองโดดดูอะตายปะ โอ้ตายครับก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ยก็ตุยจะพูดอะไรเมื่อกี้จะพูดตายจะไปพูดตุยหาเงินตกเกาะใหม่ดีกว่าเว้ย spawn ก่อนไปหา FC ครับมานั่งข้างๆใครสนใจคอมเมนต์ได้เลยนะน้องว่างที่หนึ่งเฮ้ยไม่รู้ข้างหลังนั่งได้หรือเปล่านะไม่ชัวร์ New Ancient Jungle นะครับผมอยากได้มากเลยไอปลาตัวใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตแล้วก็ใครที่แบบรู้บ้างครับว่าวิธีการปิดเสียงของเกมเนี้ยทำยังไงปิดเสียงเพลงอ่ะทุกคนเนี่ย music คือมันผมปิดไม่เป็นนะครับถ้าปิดไม่ได้ก็บอกถ้าปิดได้ก็บอกด้วยนะในคอมเมนต์คือเล่นครั้งแรกจริงๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะตกปลาตรงนี้เลยแล้วกันนะน้องชายเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าผมตกไปสักชั่วโมงหนึ่งอยากรู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันนะครับแต่เกาะเนี้ยดู index ก่อนโอกาสที่จะได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน นี่โอ้โห คือเราตั้งเป้าหมายไว้ก็คือน่าจะเป็นระดับ mythic นะครับ mythic ก็คือ2ตัวนี้ใช่ปะน่าจะใช่นะทุกคนแต่ตัวนี้หายังไงวะเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลทีเดียวเลยในเกาะนี้เดี๋ยวพี่กลับมาแต่ระหว่างเราจะหาข้อมูลเนี่ยผมขอ AFK ตกไปก่อนเอา auto ดิเดี๋ยว auto ไปอ่ะลุ้นนะครับขอให้ได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะทุกคนนี่คือกดเองผมจะลองให้มันกดเองกับเรากดช่วยมันดูดิอันไหนเร็วกันเอามาแล้วครับ เหมือนเราจะเร็วกว่านิดนึงป่ะทุกคนพี่ก็ไม่ชัวร์นะครับหลังจากที่ผมปล่อยให้มัน AFK ไปนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลมาสำหรับเกาะนี้นะผมก็เลยได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเราต้องเก็บพวก material ต่างๆหรือว่าเศษนะครับในการเปิดประตูทั้งหมด4 4 สีนะจะมีสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีเขียวสีเขียวสีฟ้าลืมแล้วก็สีแดงนะครับเราต้องมาตกตามเนี่ยต้องใช้เรดาร์ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะหยุดก่อนพี่ AFK ไปน่าจะเกือบ2ชั่วโมงได้นะทุกคนซึ่งค่อนข้างนานเลยนะครับอ่ะเนี่ยแล้วผมมา AFK มาน่าจะได้ประมาณอันนึงแล้วนะนี่ครับสีเหลืองนะแล้วก็อันนี้คือสีม่วงให้เรามาใส่ตรงนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปใส่ของสีเหลืองกันก่อนนะครับไปหาข้อมูลมาแล้วพอเข้าใจอยู่นะพอเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกห้องนึงนะทุกคนแต่ว่าในคลิปเนี้ยคือ <laughs> เราเล่นมาคือจะเวล100แล้วนะนานมากๆนะทุกคนเห็นพี่แบบอัดคลิปแป๊บเดียวเนี่ยคลิปนี้นะน่าจะรอดไปหลายชั่วโมงแล้วนะทุกคนเวลก็จะ100แล้วก็ตั้งแต่ตกมานะครับผมยังไม่ได้ปลา mythic เลยสูงสุดก็คือ legend คืออันนี้ผมยังไม่ได้ขายเลยนะอยากเห็นไหมอ่ะผมอยากดูว่าใหญ่แค่ไหนนะทุกคน200โลอ่ะหยอกอันนี้แค่10โลครับ200โลตึ้งโอ้โห เริ่มยกแล้วนะคุณนั่งเหมือนเกมอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยใหญ่อยู่นะทุกคนอยากเห็น1,000โลใหญ่แค่ไหนวะเนี่ยมาครับเดี๋ยวเรามาใส่เลยดีกว่า นี่ครับผมใส่ไปได้เลยอ้าวนี่ครับใส่เลยกด E เนี่ยประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ใส่ไว้นะคือมันจะมี4ชิ้นนะครับผมเราก็ต้องไปไล่หาตามแบบเรดาร์ตรงสีตรงนี้เลย AFK นานนะทุกคนชิ้นหนึ่งนี่เป็นชั่วโมงนะสำหรับของพี่เนี่ยแต่ของทุกคนผมไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนทุกคนลองคอมเมนต์ดิว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการเก็บกว่าจะครบเนี่ย4อันนี้นะครับแล้วก็พอเราเก็บครบเนี่ยเราก็ต้องมาเปิดตรงนี้ทุกคนนี่ มันจะมีเบ็ดขายอะไรขายเต็มหมดเลยนะเดี๋ยวเราลองมาขายปลาทั้งหมดที่ผมฟาร์มมาทั้งวันนี้เลยนะได้กี่เท่าไหร่ก็สรุปโปรเจกต์ล้มนะทุกคนสำหรับในการหาเจ้าตัวนี้นี่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในถ้ำหรืออะไรยังไงนะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะมือใหม่จัดๆแต่อยากตกปลานะเดี๋ยวพี่น่าจะ AFK นี่แหละแถวนี้ทุกคนน่าจะฝากร้าน Nemo Shop AFK ไปนะครับผมหลายวันเลยทุกคนเพราะว่าพี่มีแผนไปเที่ยวก็เดี๋ยว AFK 3 วันมาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนโอเค item นะครับแล้วก็ sell all ใช่ไหมเดี๋ยวเช็คก่อนนี่ mutation ได้โคตรเยอะมาลองขายกันเลยดีกว่า sell all 78,600 กว่าชิ้น yes เรียบร้อยไปหมดแล้วใช่ไหมเฮือแล้วก็ sell all mythic อันเนี้ยคือใครรู้เนี่ยสามารถบอกพี่ได้เลยนะครับใครที่ดูถึงตรงเนี้ยพี่บอกเลยนะว่าสุดจัดขอบคุณมากๆนะทุกคนที่ดูกันถึงตรงเนี้ยจริงๆนะครับก็ใครดูถึงตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าไอ sell all mythic ตรงเนี้ยมันใช้ยังไงนะครับพี่ก็ไม่กล้ากดนะกลัวแบบมันขายไปมั่วทั่วนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับล้มเหลวในการหาปลาฉลามตัวนี้ไม่ใช่ปลาฉลามดิปลา1 ใน 200,000นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าผมจะกลับมาอีกแล้วก็จะกลับมาเล่นแบบสุดๆนะครับแต่ส่วนคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วคลิปหน้าพี่จะกลับมาจัดเต็มกว่านี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะปล่อย AFK น่าจะแถวนี้แหละ3วันเลยแล้วมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไร3วันนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับผม